สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีช่วงเช้าค่ะ ค่ะก็กิจวัตรประจำวันพ่อควานนะคะ เก็บทำความสะอาดค่ะ ค่ะ ตรงที่ค่ะแม่มะลิได้นอนนะคะ ค่ะเดี๋ยวช่วงเช้าก็จะพาแม่มะลินะคะ ค่ะออกเดินนะคะ แต่ว่าเก็บทำความสะอาดก่อนนะคะแม่แม่ โอ้ดึงมากินเลยนะคะ ค่ะก็เป็นธรรมชาตินะคะ ช่วงเช้าอากาศ เย็นสบายเลยนะคะ ค่ะก็เก็บค่ะพ่อควานก็ก้มเก็บใหญ่เลยนะคะ ค่ะหน้าที่ค่ะแม่ๆต้องเก็บทุกวัน ค่ะทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็ช่วงเช้าบรรยากาศเย็น ตรงที่ค่ะน้องนอนก็ต้องเก็บนะคะ ค่ะอารมณ์ดีมากเลยนะคะวี หางไปหางมานะคะแม่แม่ ค่ะก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนาะค่ะ การที่ค่ะเป็นผิวหนังนะคะแกจะหายนะคะ ตุ่มก็เต็มเลยนะคะ วันนี้เยอะเนาะพ่อควาน <laughs> เก็บกวาดเยอะนะคะ ค่ะก็อยากให้หายเร็วๆนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะก็ค่ะแม่มะลิก็เป็นผิวหนังแบบนี้นะคะแม่แม่ ค่ะข้างหลังนี่เยอะเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะรักษาวิธีใดนะคะ ถึงจะหาย มะลิ พ่อควานก็โยนเลยนะคะโยนไปฝั่ง นู้นนะคะเจ้าของที่เขาบอกว่าโยนขี้ช้างไปให้หน่อย <laughs> อยากได้นะคะอยากได้มูลช้างนะคะ ค่ะไปไว้ทำปุ๋ยนะคะค่ะมูลช้างนี่ทำปุ๋ยได้นะคะ ค่ะมูลช้างนี่เก็บทำปุ๋ยได้เลยนะคะแม่แม่ ค่ะเจ้าของที่ฝั่งนู้นก็ให้พ่อควานนะคะเก็บค่ะแล้วก็โยนค่ะไปให้เขานะคะ ไว้ทำปุ๋ย อืม เดี๋ยวพ่อควานก็ค่ะ ค่ะแม่มะลินะคะ นี่แหละค่ะปัญหาอยู่ข้างหลังนะคะยังขึ้นเยอะเลยค่ะแม่แม่ ค่ะนี่ก็เพื่อนคู่ใจแม่มะลินะคะ ค่ะแม่มะลิไปไหนก็จะไปด้วยกันนะคะ เดินตามหมู <laughs> ค่ะคู่ใจแม่มะลิ ค่ะตรงนี้ก็เป็นที่แม่ควานไลฟ์สดนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นที่นอนค่ะ ค่ะแม่ควานก็นอนอยู่กับแม่มะลิตรงนี้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นที่นอนค่ะนอนอยู่ตรงนี้ค่ะแม่แม่ ค่ะ ทำแค่แค่นอนได้นะคะอยู่เป็นเพื่อนแม่มะลินะคะก็สงสารเขานะคะ <laughs> มะลิหิวน้ำหรือเปล่าลูกในน้ำ ไอ้ยนดะนะเจียงยังบ่ อ่า ค่ะนี่ก็จะไปกับแม่มะลิเหมือนกันนะคะ ค่ะจะไปกับแม่มะลิเหมือนกันค่ะ ไอ้กระตัวมาเจียงนะไหม ไว้
ตัว ตัดขับปืด
ทันตะกันมาไอ้
มา มา มา
ค่ะแม่มะลิกินน้ำนะคะ ค่ะล้างทำความสะอาดนะคะแม่แม่
มาเลยมากันมามา มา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  มามา มามามา มานี่มามา มามา มา
มานี่เขาเรียกให้มานะคะ
มามาเลยมา
ค่ะภาษาคนเลี้ยงช้างนะคะแม่แม่ ค่ะถ้าเรียกว่ามานี่เรียกให้มานะคะ
มาไอ้ข้อยมาเลยมา
ไอ้ข้อนุไม่นึกว่าตู้ตู้ไอ้ข้อตู้
เลยปะ มองไอ้กล้องมาเห็นไหม
ไอ้ก็ละว่าอยู่ก่อน
มามามา มา
เดี๋ยวนะคะ
มา มาเลยมา
เอาในข้อนี่
มามาละโลตะกี้เลยมา มาเห็นมามา กันมาไหวมามาเห็นมา
อาบน้ำนะคะทำความสะอาดให้
มามา มา มา เออ นิ่ง
ค่ะล้างดินออกจากตัวนะคะแม่แม่ก็จะพาแม่มะลินะคะ ได้เดิน ออกกำลังกายนะคะไปอยู่กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ฮะ
มามา มา มาเลยมามามา
ค่ะนี่ก็เป็นที่นอนนะคะของแม่ควานนะคะ
มามามา
ยุยยุย ค่ะยุยนี่ไม่ยอมไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ ค่ะไม่ไปนะคะอยู่อยู่กับแม่มะลินะคะ
มาเลยมามามา มาเลยมา เกิดมาแค่กินมามา มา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  มามา มาเออมาเออมา มาเออมา เออ แค่กินน่ะ เอาเลยเออ
อันนี้เด้อให้อันนี้ ทำความสะอาดให้เขานะคะ
วนมา วนวนวน
อาสกอฮามองคิดเด้อเนาะ พอแล้ว อาสกอแม่พลันเนื้อตุ กินน้ำก่อนนะคะ มะลินี่บางเชือกนี่ไม่กินนะคะน้ำช่วงเช้าค่ะแต่มะลินี่กินนะคะ ค่ะต้องกินน้ำด้วย หิวหิวน้ำ ค่ะก็กิจวัตรประจำวันนะคะแม่แม่ ค่ะก็ต้องทำความสะอาดล้างโอ้ยแม่เกาะสตูดยิงแม่ตุ ค่ะน้องหยุยไม่ออกเลยนะคะไม่ออกจากแม่มะลิเลยนะคะ อยู่ด้วยกันเลยนะคะยะในไอสกอ อะละปิดดะจี้ โคสกอจิปิดดะ
เฮ้ย
ต้องล้างดินค่ะออก
เฮ้ยมาเลยมามา มามา
อ๋อเฮ็ดจังไดมะลิบ่ฮู้จักถอยเลยมะลิ
มา
อ้าวตัวนั้นก็บ่ออกจากมะลิ
มาเลยมามา มาเลยมามา มามา มา
อันปิดดะโกนั่นน่ะอยู่กวนนี่
มา มา
มันจะจี้นะ
ว่าว่าคืออะไรนะมา
ก็ค่ะ ฝากแม่แม่ค่ะ ฝากแม่มะลิด้วยนะคะค่ะขอบคุณนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิด้วยนะคะ ค่ะแม่มะลิก็ค่ะ ฝากแม่แม่ใจบุญผู้ใหญ่ใจบุญค่ะหรือพี่พี่ใจบุญนะคะ ค่ะเมตตาค่ะแม่มะลิด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิด้วยนะคะ ค่ะ